โอ้โหดูเขาดึงสองคนเลยนะ
ใช่ป่ะ မင်္ဂလာပါ โอโคกา
เดี๋ยวก่อนคนอื่นเขากินนะถ้วยเรากินถ้วยละ 3 คน
สามคน
อ๋อเออเขาเรียกกง
ได้
ให้กินก๋วยเตี๋ยวก่อน
ได้ครับ สามคนหนึ่งถ้วยครับ
กินอะไรแล้วครับ
เรียมซาบะ อ่ะ
ตรงยาวแต่ละกัน
ดูไม่เอาแล้ว
น้องขอถ้วยมาสักอันนึงก็ได้นะถึงไป
เออเมาแล้วเมา
ไอ้น้องนี่
จิบ
โอ้น้องกินอิน
อืม
เราจะกินแบบนี้
อ้ำเลยโอ้ โอ้
อืม
เป็นไงพี่น้องไต้
อร่อยครับ
รสชาติเป็นไง
เค็มครับ
ฮะ
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยเนาะ
ใช่มันก็เปรี้ยว
เออกินไปกินมาก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลย
อร่อยอร่อย
หมดเกลี้ยงเลยซูมเข้าไปดูในจานดิโอ
เหลืออยู่เนื้อฉันไม่ชอบกิน
้
ทำไมเวลากินก๋วยเตี๋ยวแล้วจะกินลูกชิ้นมากกว่าจิ้มเนื้อ
ไม่แต่ว่าฉันไม่ชอบลูกชิ้น
โอเคไปกินจิ้มเนื้อใช่ไหมสลับกันฉันได้กินเยอะ
เออ
กินคนเดียวก็หมดแล้วเนี่ย เดินทางต่อ
กิน3รอบเลย เอาเข้าของกันยันนี้เธอเที่ยวเธอเปียไหมเนาะอ๋อเอาพอชี้เลยเข้ามาเลย
เอา
กาดิ
ดูรู้เหรอ
ไอ้ตัวเร็วๆเปลี่ยนไปเลยทีมงานของเราโอ้เยอะจังเลย โอ้จริงๆดูรถตู้มาส่งนะ <laughs> กราบสวัสดี FC น้องแป้งอย่างเป็นทางการนะคะก็วันนี้เนี่ยเราออกจากบ้านพี่ใจหลงไปรับเราแล้วก็มากินข้าวซอยที่กัดต่อนะคะลองท้องนิดหน่อยก็ตอนนี้เราถึงจุดหมายที่กำลังจะเข้าไปจากที่เนี่ยทุกคนสังเกตไหมคะก็จากที่เชียงตุงนะคะก็จะไปทางนี้เนี่ย เมืองขักเมืองนุงแล้วก็เมืองยางนะคะเส้นทางนี้ทุกคนสังเกตนะคะแต่ก่อนไม่มีป้ายนะที่เรามาแต่วันนี้มีแล้วนะนี่เลยป้ายสีทองนะคะก็
อืม มีทุกภาษาไปดู
เดี๋ยวก็จะบอกว่าภาษาคุณก่อนนะคะแล้วก็จะเป็นภาษาไทยด้วยเห็นไหม
มีภาษาเขินภาษาพม่าภาษาไทย
คนทางลู่แวลลี่ นะคะก็คือจะไปที่หมู่บ้านบางทางลู่นั่นเองนะคะคนไทยก็เวลาผ่านแต่ว่ามาไม่ได้สิ คนไทยมาไม่ได้เส้นนี้
เนาะเออเนาะมันข้ามมา
แต่ว่ามาได้ถึงที่ด่าน นะคะก็ทีมงานคือเยอะมากนะคะมีรถตู้มาส่งด้วยจากเมื่อปีที่แล้วเราไม่มีรถเราต้องนั่ง3ล้อกันมา
ชิวอ่ะแบบนั้นก็สนุกดี
ใช่ โอเคก็ตอนนี้ก็รออะไรเตรียมพร้อมก็ลุยกันต่อเลยนะคะเดี๋ยวเราจะต้องข้ามแม่น้ำนี้ก่อนขึ้นไปจากบนดอย ฉันลืมไมค์ฉันตายแล้วโทรหาคุณมา
โอ้โห ตอนนี้ป่านนี้จะโทรเหรอ
ไมค์
ฉีดให้ดีๆ
เตือน
ไม่เป็นไร
เอาแล้วใครเต็มล่ะ
ฉันเอาไปช้าได้ก็ฉันบอกว่าเตือนฉันด้วยนะเวลาจะไปอย่างเงี้ย
เออ
ทำไมเอามาเลย
ไม่เป็นไรไม่ธรรมชาติ
มีสัญญาณเหรอแต่เร็ว สัญญาณมีไหม
งั้นอินเทอร์เน็ตแล้วมี
สัญญาณโฟม โทรไหม
แจ้งขวาแล้วก็จะแจ้งกันนะ
และအခြေအနေကတော့သိတဲ့အတိုင်းပါပဲ อยู่แค่นี้โอเคโอเค
อันนี้ร่องรอยมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม พาส
ทำงานเหนื่อยๆนี่ใช้ชีวิตบ้าง
ทะลุทะละ
ร่างกายนี้ทำงานทุกวันทุกวันนี้ก็มันเหนื่อยแบบนี้อีก ยากโง่ยาก
อาโกอันนั้นว่าเป็นรถซิ่งไล่นะลง
เราไม่มีไม้นะครับทุกคน
รู้สึกว่าพี่ก็ไปยี่ไหนเข้าเรื่องเหรอ
เหมือนเราได้ออกกำลังกายไปเลยอะนะ คือแบบอันนี้มันไม่ได้แบบมาแกล้งนะทุกคน อุ้ยรู้สึกว่าอันนี้มันดีกว่าเมื่อปีที่แล้วไหม ลงแบบได้สบายมากกว่า
ดูที่แจ้งอ่ะ
มันเหมือนเต่าลงอะกอกแกกกอกแกกกอกแกก
เป็นจังใดเนาะ
ไม่มีเบรก
ไม่มีเบรกโอ้เบรกเบรกเบรก
ลบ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 
ใช้ดำเบรกไม่ไหวต้องใช้เบรก
ไปตีน้ำแตงเนี่ย
ค่อยเดินลงมา
ไปอันนี้เนาะเวลามาแล้วต้องเลี้ยวโค้งอย่างเงี้ย
อันนี้เจ็บอ่ะ
หักศอกเลย ขาเจ็บอ่ะ
เจ็บไหมอ่ะ
เมื่อกี้น่าจะกัดก่อนพี่ไม่กัดนี่
ใจมันหลุมีอันนั้นนะ
อะไรลองใช่ไหม
มง
มึงตีน
มงตีอันยาวอ่ะเนาะ
เออนี่เนี่ย
เอาเตี๋ยวนี่ใส่ตั้งไม้เลย
ฟอดอิ่มยาไป
ตอนนี้เราจะเป็นห่วง <coughs> ทีมเรามากัน6 คนพี่น้อง นะคะ หญิงเดียวนำหน้าเลย <laughs> เรา
ชิวๆจ้า ลงอีกแล้วจ้า
แต่อันนี้มันฝนตกเลยเหยียบไงอ่ะเพราะว่าเมื่อฝนตกเนี่ยมันลื่นขึ้น
จ้า มือไปขายเขามาเลยเนาะพี่น้อง
ปลาตาชูแน่
ไปที่ไหนก็
เราจะถึงที่น้ำแล้วดีใจมากๆเลย
พวก เขาไปถึงหน้ามา
นี่ไง
ก็ย่างไปตั้งแต่
เพราะว่าอันเมื่อปีที่แล้วเรามาครั้งแรกไงเพราะว่าอันนี้เรามารอบที่2แล้วอย่างเงี้ยเราก็เหมือนคุ้นเคยไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะ
เขาคืนกับเพื่อเนาะโลกกับเพื่อ
ผมมาแต่เขาไปตั้งแต่ย่างนั่นกัน
ใช่
ใช่ไหม
โอ้ถึงแล้ว น้ำข้นนะคะ พวกเธอดูสิ เวลาเขาขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นอะ
แค่นี้มัน อะไรหรอ ไรหรอ
อะไรเหรอ
นี่กันแล้วนะโอ้
โอ้ตรงนี้สิมันเหมือนเมืองอิงอะ
ใช่ มันกับมึงเสียนะ
เมืองแสนไงที่ฉันแบบว่าขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็คือแบบซ้อนข้างหลัง
เมื่อมีหลายฟองนะ
ไปอีกไหม
โอ้ยแค่ที่ไหน
จากหลังนี้เราไปทำบุญไงหลังออกพรรษา
เนาะพ่อมือนี่บอกของ
เอาต้องพูดพี่ดิพี่จะไปแล้วชวนน้องด้วย
สติ
สติมจะสปีดไม่ได้สิ โอ้ย มันชันมากเลยนะทุกคน
ขึ้นเรือมา
เข้ามาไปเบิ่นตั้งเหรอ
เอามาจิ้มนะน้อง
จริงเหรอ
สรุปคุดเรียกคือขึ้นมาอีกนะเนี่ย
อันพี่ปุ่นมันจึกยังไงพี่ เป็นไง ประสบการณ์ ครั้งแรกที่นานกับที่อาโก เราพาพี่ตะกร้องมาคนหนึ่งนะคะเพราะว่า
พี่กูเนี่ยมันโผล่มาเดินอ่ะพี่กูนี่
เจอหน่อย
พี่อาโกเนี่ยโอ้ตลาดตลาด
ที่ขึ้นไลฟ์สังเกตจังขนาดนี้
เจอนะคนจะได้เขาในห้องเนี่ย
อาโก
เขาในห้อง
อาโก
โอเคใช่ไหม
ไปเดี๋ยวเราจะต้องนั่งแพอันนี้นะครับ
อันนี้มันเรียกไปนะฮะ
กำกันเนอะ
กำเดินหน่อ
มันเพียวตัวเนาะกำได้เพียวเปี้ย
โอ้กำคำจังมาหาเว้ย
โอ้หลบปันคอนตั้งเหรอ
ว่านั่นน่ะ
เออ
มันจะเขาจันแสก็บ่เขาจันกับเขาที่มาแทงนี่ก็ว่า
ปันเขามาห้าเพราะอะไรก็มือต้องเขานั่นเนาะ
มันต้องเป็นเขาไม่ช่วยเขากา
ใช่
มาน่ะ เขาจันเฮือมาเนี่ยจันเป้มาอะไรก็เขาลงมาเขาที่จันพวกกันนั่นน่ะ
อ๋อที่ท่านนำเรือก้นไปนะ
ฮะ
ไม่ได้ไปใจยัง
เจ มาตอนนี้เราก็กำลังนั่งรอเพื่อที่ ทีมฝั่งนู้นจะเอาแพมารับเราฝั่งนี้นะคะก็เดี๋ยวจะลงมาอีกเยอะๆเลย
เฮเหรอ
เขาเรียกว่าแพ
จะลงเหรียญน่ะ
ใช่อันนี้เรียกว่าแพนะคะ กำลัง
မောင်းဆိုကိုဘယ်မောင်းဆိုမောင်းမယ်လိုက်ပဲဆိုကျွန်တော်မလိုက်တော့ရတစီမောင်းလားဆိုမောင်းမယ်
มันนายรู้เลย
ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်တော့မပိတ်များထိမနိုင်ပါကြကြအောင်ပါကျွန်တော်သူ့တင်ခိုင်းဆိုတင်มาတဖေးဖေးနဲ့သွားရတယ်
ส่วนพวกเรานะคะนั่งรออยู่ นะแพนี้เลยที่เราจะ เหมือนได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์แล้วก็เสียงบีบแตรลงมาแล้วนะคะปี๊ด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 
เรียกสัญญาณไง มาแล้วมาแล้วแบบนี้
ที่ข้างนอกอ๋อเรามีโทรศัพท์CDMA ทำไมเราไม่เอามากันที่บ้านเราสมัยก่อนที่ได้ใช้นั่นน่ะมันมี
อืม
ဖြတ်တော့ မဟုတ် ဖြတ်တော့
ลักจ้อมอย่างเนี้ย
ฮะ
ဖြတ်တော့
บอกปะเติมนี่ใจเลยเยอะนะ
နော်အဒီဟနေပြီ ဖြတ်တော့ရုပ်
ไม่ต่างเลย
มันในกระต่างทั้งนั้นนะเนาะ
ဖြတ်တော့ရုပ်မကြိုက်မလဲ
52 52
ใจมแล้วเนาะ
เดี๋ยวในเขาปิดแปดร้อยก็
นี่ฉันเห็นแล้วลงมาแล้วนั่นไง
มาแล้วเหรอ
ใช่ดีใจเลย โอ้โห
เออ มาเป็นแก๊ง
ใช่โอ้โหดูเขาวิ่งเลยนะ ขนาดเรานี่แค่เดินก็ล้มทิ่มล้มตำ <laughs> นั่นเขาปาพาตะกร้ามาแล้ว
มาแล้ว
อ๋ออันนี้นี่มัน
อ๋อทีมงานเขามีอยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็มีอันนี้มาจากนั่นนะ
ก็สื่อสารต่อกันอยู่นะ
ใช่ มาแล้ว แต่คนเขาเนี่ยตัวเล็กๆแต่ว่าแข็งแรงมากเลยอ่ะน้องแป้งจะไปถ่ายเอ็นนั่นอ่ะ
ใช่ นี่เขากำลังดึง
เจอ
พี่ใจหลวงวันนั้นเราไปถ่ายนะเด็กน้อย15 วันใช่ไหม ฉันจะไปดูว่าวันนี้เท่าไหร่แล้วฉันจะไปมัดขวัญน้องก่อน
จะจำได้ไหมก่อน
เออนั่นแหละฉันจะไปถามไงโอ้ยฉันคิดถึง
เขาจันชงโก้กันนะเดี๋ยวเขาดีจันก็เหลียวที่
นั่นดูทีมงาน วันนี้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศ ครึ้มๆแบบนี้มาอีกครั้งหนึ่งที่น้องแป้งจะต้องลุยแล้วนะคะทุกค
เขาจันชงโก้แล้วนะเขาเนี่ยจันก็เหลียว
น โอ้โหดูเขาดึงสองคนเลยนะ
คนเดียว มีเชือกนะมีเชือกช่วยที่ทางกันมา
ดูเทคนิคของเขา
ช่วยกันดึงนะดึงสลับกัน
สู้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  fighting
มันใช่เบียร์
เนี่ยพี่ใจลมแน่มาบ่อยจนรู้เทคนิคแล้วนะเนี่ย
โอ้
ขึ้นเรือจ้าพวกเรา เอามัดเกิน นี่เขาจะมัดตรงนี้นะคะ
อุ้ยอุ้ย
คือพวกเขานะคะไม่ชอบย่ามเขามากย่ามเขาอะมันเป็นเหมือนผ้าไหมผ้าแพรอะไร
ฮะ อะไรอ่ะแปลว่าอะไรย่ามเนี่ย
ย่ามก็เป็นธงอะ เหมือนธงใต้เขาเนี่ยนะธงใต้เขาเนี่ยเขามาย่ามไง
อ๋อ เออเออ
เออ
เออภาษาไทยนะ ก็ เขาจะไปเอาข้าวของสัมภาระที่ เอามาจากในเมืองแล้วก็จะไปแจกของที่บนดอยนะ
ข้างบน
โอเค
ตอนนี้ใช้ต้อง
มือน่ะกินข้าวไปเมื่อ
ขึ้นไปกันไหม
โอเค
ไม่ยอ
นี่อยู่ตรงนี้ดิเออ
เออ
จะทารมนู่นน่ะ
อ๋อ
เออกระสอบปอกอะไรพี่ไม่ยิงกันตั้งหรอยังไง น้องกระจอมไปไหน จะไปแล้วเหรอโทรศัพท์ไม่เอาเหรอ
เอาสิ
เราไปก่อนแล้วนะ
โอ้มาตาเตอมาตาเตอ
ไปสิงโก้แก
ฮะ
งานนี่ลูกพยายามเดี๋ยวมึง
อีบีมาเลย มา รับกัน เราถ่ายวิวสิ
ก็อยู่พุทธก็จันเขาอะไร
โอ้โอ้โอ้
โลเคีย
โอ้สุนจันได้ดีละ
โอ้
น้องน้ำลึกอะ ทำไมกันไม่ได้ มันเลยใจแห้งหนาเนาะทุกโอ้
ใจแห้งอ่ะน้ำไม่แห้งอ่ะน้ำแห้งแน่
ใจ จะเป็นคิงฝนเนาะ
อร่อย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 เจซู
โอ้
แต่เจ้าก็เครื่องมันก็ไม่จันขึ้น
ใหญ่ๆน้ำเจซูใหญ่ๆน้ำเจซูใหญ่
ทำอะไรจ๊ะ
แอน
ๆใหญ่ๆน้ำ
เมื่อเอาเชือกพูดเอาเชือกพูดเขาละ
จะพูดเหรอ เออใช่ฉันจะไปเหมือนกันอ้าว ไรแต่ทำไม่ที่นั่นน่ะ
คำเนี่ย
เอามันทำอย่างนั้น
ทำ
ทำอะไร
อ๋อไล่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 
โอ้
ขายาวอีกหนึ่ง มันไรแน่เนาะ
ถามไม่ที่คุณแน่
น้อง
ที่นี่เป็นสังก็แสที่นี่มีพิลเมลแส
เออระวังนะพี่
มาเอามา พี่เอาเนี่ยกันอะไรใส่กันนั่นกันอะไรใส่
เฮ้ยพี่
ถอยหลังเลยถอยหลังเลยเอาตั้งหลังเลย
เออ
เอามา
เออพี่เอาแน่เลยเอาแน่เลย
นั่งนี่ไปเลยมา
เออ ปล่อยปล่อยปล่อยเลย
ดึงดิดึงดิ ไปไป
อยู่ที่นี่นะ
โอเคโอเคโอเค
มาแล้วครับ อยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่นะ
กำลังมาต่อ เอาเราเอาย่างมาเพื่อจะไปแบบแบกสิ่งของนะ มาถึงแล้ว
ยาในห้องไผ่บ่มาไกลฮะ ก็ไปที่สลาลอเล่นกันเก่ง
จันมาอินกันกันเนาะปันเขา
สลาที่ไรสลาที่ไร ยังไงวะ
ไกล
ไปตามว่าอินดอรายุคของกัน
โอ้คนเดียวเก่งนะเนี่ย เอา โอเคเขาบอกว่าเขาจะเอาสิ่งของขึ้นไปให้เราเนี่ย ค่อยๆเดินไป บ๊ายบาย เดี๋ยวรอทีมงานเราก่อน ซื้อตัวรถหรือยังเราจะออกแล้ว จะต้องไปรับฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน มาแล้ว ฝนก็มาแล้ว
มาหาคนมาหาคนอ่ะ
พวกเขาคือวิ่งแบบสบายเลยไอ้ที่เรานี่ต้องคานเอาคุกคุกคักคักสี่ขาขึ้นเลย
กูอยากกินงวน
เออ
กูอยากเตงวนเนาะ
ไปรับทีมของเรามาอีกก่อนนะ รอก่อนรอทีมก่อน
นับปีไป
เฮ้ย
ไปว่าพินแล้วเนาะ
ไปว่าพินแล้ว
เออ ปันกายกันนะเนาะ
บางทีเขาขึ้นมาแล้ว
กำนะไปตุ้ยกำเหรอไปตุ้ยเขากำไหม
โอเคไปแล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็ดึง
พวกเขาช่วยกัน ว่าไม่งั้นมันจะต้องออกแรงแล้วก็จะ
โอเค
Mungkin lo kasih tangan dong ไม่รอนานเออหนึ่งเนอะ
ไปฝนตกมาแล้วนะครับ
ฝั่งนี้ช่วยเหรอ มาจอยจันที่นี่สู่เขา โอ้โหส่งสัญญาณลงมาแล้ว ผู้หญิงก็มาช่วยโอ้โหดึงละ ช่วยกัน โอ้โหต้องออกแรงมากๆเลยถ้าดึงไม่เป็นก็พวกเขาจะดึงตรงนี้นะคะ เพราะว่าคือพวกเขาคือเจ้าถิ่นที่นี่นะครับ
ลากเล่นแม่ก็ ลากเล่นแม่ก็
โอ้โห เลยเป็นไงรู้อะไรกู ย่าเนาะ ไป ยัง ไป โอเคโอ้ดูพวกเขานั่งไปมันเยอะมากเลยโอ้โหเยอะมากเลยโอ้โหที่เรานี่ แบบว่าเขา safety ความปลอดภัยให้กับพวกเราไงก็เลย
ใช่แต่ว่าเขาไม่ดูดิ
มาแค่ทีละน้อยเพราะว่า
ไม่เห็นไม้ข้างล่างเลยนะ
พวกเขาคือเจ้าถิ่นแล้วก็พวกเขาคือว่ายน้ำเก่งเป็นกันทุกคน ส่วนเรานี่ ไม่เป็นเขาก็แบบว่า safety ไปอย่างเงี้ย โอเค เสื้อกันฝนเราอยู่ในนู้นแล้วอะของเธอ
คือมี
เอาฉันอยู่ในไอ้เป้ตรงนู้นแล้วอะเดี๋ยวเขาออกมาก็ ดึงเอาออกเนี่ย โอเค ฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งเชียงตุงด้วยนะครับ
ขึ้นไปข้างบนนะครับ
ลุยดอยอุ้ยสนุกดีนะครับ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างนู้นจะเป็นยังไง
รอบนี้ใส่รองเท้าบูทมา ก็คือเดินแบบสบายมากกว่า ที่ใส่รองเท้ามาทุกๆครั้งอะ กันแบบขี้เป๊ะอย่างเงี้ยด้วย <laughs> แต่ว่ามีบางจุดที่เขาเอาอะไรปูนซีเมนต์มาเทอยู่นะเนี่ย
ตอนนี้ก็มี
เดี๋ยวก็จะไปพักที่ศาลาข้างบน โอเค
โอ้ยโอ้ย
โอ้ถึงแล้วเหรอ พี่น้องใต้ถึงแล้วใช่ไหม ศาลาน้อยๆ ไป อุ้ย
นักกล้องมันเป็นนักกล้องเลย
เป็นแล้ว โอเค ตอนนี้
เอาที่สุดยอด
พวกเราก็เดินขึ้นแล้วนะคะ คือไม่รอช้า ไม่รอที่ศาลาน้อยแล้ว <laughs> ล่องรอยมอเตอร์ไซค์สักเธอดูสิ วันนี้ฝนตกด้วย ฉันนี่รู้สึกว่า เหมาะมากกับรองเท้าไอ้ตัวนี้
ฉันนี่รองเท้าแตะ
ฉันคนเดียว แปลกกว่าคนอื่นด้วย ดีใจมาก ทำไมเราไม่นั่งมอเตอร์ไซค์ บอกเลยว่า สิ่งของสัมภาระจะต้องเอาขึ้นมาอีกอะ เยอะมากนะคะ ถ้าให้คนเราแบกขึ้นมานี่ไม่ไหว ให้มอเตอร์ไซค์พ่วงไป คนเราเดินเปล่าๆ เอาตัวกับใจขึ้นไป นะคะ
ตัวตกใจก็เหนื่อยมากแล้วตอนนี้
ค่อยๆไป เดี๋ยวก็ถึงจุดหมายปลายทาง โอ้โหพี่ใจหลงนำหน้าไปนู่นแล้ว
เข้ามาบ่อย
ใช่
ก็เคยทานหมดแล้ว
นับครั้งไม่ได้อ่ะ ปีนี้รู้สึกว่าพี่เขามา3 รอบแล้ว ไม่เท่าด้วย ขอแซงนิดหน่อย
เขาเดี๋ยวคุกขึ้นเลยว่า
ฮะ
เขาเดี๋ยวคุกขึ้นเจน
แข่งกี่วันแล้ว
เนาะ
แจ๊
โอ้โหโอ้โหเห็นไหมกัน
ตั้งนั่นเล่น
เก่งเราต้องสู้
ไอ้ตรงเนี้ยฉันเสียวปื๊ดมากเลย เขาตีโค้งไง
ไปเลย
ปี ที่ต้นที่หา
โอ้ ดูสิ ทางตรงนี้
มีแพ้ไป
กับบัว
ต่อเลย
เขาสองคนเหมือนกันสีเขียวเราสองคนสีชมพู พี่ใจหลวง ใช่ไหมคนนั้น ไป
ชิวๆเลย ชิว
นี่ไม่แค่นี้เนี่ยมันช่วยอะไรได้เนี่ย
โอ้เจอมอเตอร์ไซค์ เฮ้ยพวกเธอ เจอมอเตอร์ไซค์ นู่นนู่นนู่น อะไรเราพวกเธอดูกันอะไรกัน ต้องเสียสละล้มอ่ะไม่ล้มก็คือแบบชนเลยอ่ะ